สกร ระดับอำเภอบ้านฝาง ครูสกร ระดับอำเภอบ้านฝาง ลงพื้นที่ทั้ง 7 ตำบล สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ 15 ตุลาคม 2568 สกร ระดับอำเภอบ้านฝาง ขอแสดงความยินดีและยินดีต้อนรับ นายสุทธิศักดิ์ เพชรแก่น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออุบลรัตน์ เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านฝาง วันที่ 17 ตุลาคม 2568 นายสุทธิศักดิ์ เพชรแก่น ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากร จัดประชุมประจำเดือน วางแผนและมอบหมายงาน แจ้งข่าวสาร นโยบายต่างๆ ณ ห้องประชุมสกร อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 20 ตุลาคม 2568 นายสุทธิศักดิ์ เพชรแก่น ผู้อำนวยการ ลงพื้นที่ดำเนินการขับเคลื่อน หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ ณ บ้านหินฮาว ตำบลโนนค้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 23 ตุลาคม 2568 นายสุทธิศักดิ์ เพชรแก่น ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมพิธีน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 วางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ที่ว่าการอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 27 ตุลาคม 2568 นายสุทธิศักดิ์ เพชรแก่น ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการแสงน้ำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น